สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครเช่นเคยครับวันนี้นะครับเรามาทำการพ่นทุ่นสแตนเลสนะครับฉีดทุ่นสแตนเลสนะครับเป็นทุ่นสแตนเลสที่ใช้สำหรับไปรองแท่นสูบน้ำนะครับเข้าตามหมู่บ้านหรือว่าสูบน้ำออกจาก บ่อหรือบึงนะครับออกมาทางโรงงานนะครับแล้วส่งต่อไปนะครับก็คือเป็นทุ่นสแตนเลสทุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าใช้สแตนเลสทั้งลูกเลยครับป้องกันสนิมได้อย่างดี เนื่องจากว่าลูกค้าเน้นให้เราฉีดโฟมเพราะว่าทุ่นสแตนเลสอาจจะมีความบางกว่าเหล็กนะครับเพราะว่าสแตนเลสมันมีความหนาของมันอยู่แล้วนะครับ2 มิล 3 มิลอย่างเงี้ยครับเวลาถ้าไม่ฉีดโฟมอ่ะมันจะเกิดการบุบหรือยุบตัวได้นะครับเวลารับน้ำหนักเยอะๆแต่เวลาเราฉีดโฟมไปแล้วอ่ะการรับน้ำหนักเราก็จะอยู่ที่ เป็นด้วยโฟมด้วยรับน้ำหนักด้วยโฟมด้วยการรับน้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้นจะไม่ทำให้ทุ่นบุบตัวนะครับหรือว่าทุ่นเนี่ยยุบนะครับโดยที่มีอากาศอยู่ข้างในตอนนี้เรากำลังจะทำการเตรียมการฉีดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนแรกนะครับเราทำไงยังไงบ้างครับก่อนที่จะเริ่มการฉีดโฟมครับตามมาดูเลยครับอยู่ข้างหลังเรานี่เองนี่ครับ ทุ่นตัวนี้เลยครับอันนี้ครับทุ่นนี้ก็คือจะมีความยาวนะครับ3 เมตร 50นะครับความกว้างนะครับ60 เซนครับ60 เซนครับ2ลูกครับก็คือจะเจาะรูตรงกลางครับ เจาะรูตรงกลางไว้ครับเห็นไหมครับเจาะรูเป็นช่วงๆครับระยะ1 เมตรถึง1 เมตรครับนี่ครับ เจาะไว้เพื่อทุ่นตัวนี้จะไม่มีแผ่นกั้นกลางนะครับจะโฟมจะเข้าถึงกันหมดนะครับแล้ววิธีการฉีดอันดับแรกเราจะต้องฉีดตรงกลางก่อนครับฉีดตรงกลางเพื่อกั้นกลางไว้ก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าเต็มพอกั้นกลางเสร็จเนี่ยเราจะมาฉีดรูริมนี้ครับดันให้มันเข้าไปถึงกลางแล้วก็รูท้ายสุดนะครับดันเข้าไปจนเต็มทุ่นนะครับอันนี้ก็คือว่าคือข้อมูลเบื้องต้นในการฉีดนะครับเราต้องเจาะรูนะครับรูเนี่ยก็อาจจะใหญ่เกินไปรูที่เราเจาะส่วนมากก็ประมาณเหรียญบาทก็ได้ครับหรือว่า4 หุนนะครับก็ใช้สำหรับฉีดโฟมได้แล้วครับอันนี้ก็คือข้อพิเศษของบริษัทเราครับที่สามารถเจาะรูเล็กๆได้แล้วก็สามารถฉีดได้เต็มได้ครับก็เป็นข้อดีของลูกค้าด้วยคือไม่ต้องเปิดรูกว้างเปิดรูใหญ่นะครับจะไม่ทำให้ชิ้นงานเสียหายแล้วก็ทำให้ประหยัดเวลาในการเจาะรูด้วยครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมการฉีดครับ แล้วข้อดีของการฉีดโฟมครับการฉีดโฟมเรามาบอกกันเลยว่าข้อดีของเราหนึ่งเลยครับก็คือ เสริมความแข็งแรงของทุ่นนะครับทำให้ทุ่นเนี่ยรับน้ำหนักได้มากขึ้นและแข็งแรงมากขึ้นครับไม่บุบไม่ยุบนะครับก่อนฉีดนะครับทุกคนดูครับ เนี่ยครับดูเลยครับเทสดูครับก่อนฉีดนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับก่อนฉีดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับก่อนฉีดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยก่อนฉีดเราจะเห็นไหมครับทุ่นมันจะยุบตัวได้แล้วบุบได้แล้วเวลารับหนักเยอะๆทุ่นก็สามารถยุบตัวหรือว่าเกิดความเสียหายเกิดความฉีกขาดได้ แต่เดี๋ยวมาดูตอนฉีดครับเวลาเราฉีดไปแล้วจะกดไม่ลงครับทุ่นจะแน่นแล้วก็ไม่ยวบอย่างนี้ครับแล้วรับหนักได้ดีขึ้นอันนี้ข้อดีข้อที่1นะครับข้อที่2ครับการรั่วซึมครับ การรั่วซึมในที่นี้หมายถึงว่า เวลาทุ่นเกิดการรั่วซึมนะครับมีโฟมอยู่ข้างในทุ่นจะไม่มีน้ำเข้านะครับจะไม่รั่วซึมนะครับเพราะว่าน้ำไม่สามารถเข้าผ่านโฟมมาได้ก็คือจะคงสภาพทุ่นให้เหมือนเดิมครับถึงว่าผุกร่อนไปแล้วแต่ว่าในกรณีเป็นทุ่นสแตนเลสอย่างนี้นะครับก็ป้องกันเรื่องการผุกร่อนได้เป็นอย่างดีครับแต่มันจะมีโอกาสที่ ตะเข็บฉีกขาดนั่นเองครับแล้วก็ทำให้น้ำเข้าได้แต่พอฉีดโฟมไปแล้วปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไปครับอันนี้ข้อดีข้อที่2นะครับข้อดีข้อที่3นะครับก็คือว่ายืดอายุการใช้งานของทุ่นนะครับให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น ทุ่นตัวนี้นะครับมีความเป็นสแตนเลสอยู่แล้วอายุการใช้งานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็นานยาวนานอยู่แล้วแต่ข้อเสียของสแตนเลสก็คือว่าการฉีกขาดง่ายเพราะว่ามันบางนั่นเองนะครับเนี่ยครับ มันจะทำให้ฉีกขาดได้ง่ายนะครับเกิดการกระแทกแล้วจะฉีกขาดก็คือมันบาง พอใส่โฟมเข้าไปแล้วความแข็งแรงทนทานก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รับหนักได้ดีขึ้นด้วยครับ ข้อดีข้อที่4นะครับก็คือว่าช่วย save ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมนั่นเองครับเวลาเกิดปัญหาใดทุ่นรั่วทุ่นซึมอย่างเงี้ยครับไม่ต้องซ่อมแซมเพราะว่ามีโฟมอยู่แล้วทำให้เราไม่ต้องรื้อมาซ่อมมาแซมบ่อยมากขึ้นนั่นเองก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครับก็อันนี้ก็คือข้อดีหลักๆนะครับก็ สำหรับการฉีดโฟมทุ่นนะครับแล้วก็ รับหนักได้มากขึ้นอยู่แล้วการรับหนักน่ะได้เพิ่มเกือบเท่าตัวอันนี้คือข้อดีหลักๆของการฉีดโฟมใส่ทุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการฉีดต่อไปเลยครับกำลังเตรียมงานกันอยู่ครับ ตามมาดูครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดแล้วนะครับตัวนี้ก็คือการฉีดเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับก็จะบวมนะครับแล้วก็ความแน่นครับเนี่ย แน่นตึบเลยนะเหมือนตอนแรกที่เราเคาะนี่คือเนี่ยครับไม่ดังนะครับเนี่ยครับ แต่เดี๋ยวดูตรงที่ยังไม่ฉีดครับอันนี้ตรงที่ ยังฉีดไม่เต็มนะครับเพิ่งจะเริ่มฉีดครับ เห็นไหมครับเสียงจะดังครับเสียงจะดังแตกต่างกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วมาดูตรงที่ฉีดแล้วอีกทีครับนี่ครับ เนี่ยนะเคาะและแน่นครับคือเป็นการฉีดอัดเต็มแน่นอนครับอัดเต็มจนเต็มทุ่นแน่นอนเพราะดูจากเนี่ยครับโฟมทะลักขึ้นมาครับ ทั้ง4ทั้ง5รูนะครับที่โฟมทะลักขึ้นมาก็คือ ทุ่นนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือฉีดไวมากครับเพราะว่า ทุ่นหนึ่งเราใช้เวลาฉีดแค่3นาทีถึง5นาทีนะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ตอนนี้คือเสร็จแล้วเดี๋ยวรอทุ่นนี้ครับนี่กำลังฉีด กำลังเริ่มฉีดใหม่ครับอันนี้อีกทุ่นหนึ่งวันนี้เรามาฉีดทั้งหมด2ทุ่นนะครับ ทุ่นเหล็ก ครับก็ฉีด จนเต็มครับเราฉีดตรงกลางก่อนอย่างที่บอกครับฉีดตรงกลางแล้วก็เริ่มไล่มาฉีดข้างๆเพราะว่าเราจะได้เพิ่มความมั่นใจว่ามันเต็มแน่นอนครับหรือว่าล้นออกมาแน่นอนครับความหนาแน่นก็จะสูงมากขึ้นด้วยครับเนี่ยครับไม่ต้องกลัวไม่เต็มนะครับเนี่ยครับ ความแตกต่างของสองทุ่นที่ยังไม่ฉีดนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับแล้วก็ข้อดีของการฉีดโฟมนะครับก็จะคือความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงและทนทานครับนะครับ ทั้งหมดเลยครับคือแข็งแรงและทนทานมากทุ่นตัวนี้ก็ จะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ20กิโลถึง30กิโลเท่านั้นเองนะครับในการฉีดโฟมครั้งนี้ <coughs> น้ำหนักของทุ่นเนี่ยก็จะพอฉีดเสร็จแล้วจะเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ครับ ก็เพิ่มน้ำหนักเพิ่มไม่มากขึ้นเท่าไหร่ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นงานที่เสร็จไวมากครับเรามาแค่ ฉีดจริงๆแค่ประมาณ10นาที20นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยสองทุ่นครับ ขนาดความยาวเนี่ย3.50 เมตรตอนนี้เราก็ ทำการฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงบ้างครับกับการฉีดโฟมในครั้งนี้ของเราเนี่ยครับเต็มนะครับทุกรู ไล่ดูได้เลยครับทุกรูเลยครับเนี่ยครับ รอเซตตัวอีกหน่อยนะครับแล้วตอนนี้คือแน่นแล้วก็ จะบวมหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นการยืดหยุ่นของสแตนเลสนั่นเองครับมันจะบวมนิดนึง <coughs> นี่ครับ ฉีดครบทั้งหมดแล้วนะครับครับและส่วนท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อเรื่องการฉีดโฟมครับไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็กทุ่นสแตนเลสนะครับ ทุ่นสูบน้ำหรือว่าทุ่นถังพลาสติกนะครับแล้วก็โป๊ะนะครับโป๊ะปูนโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยพ่นหลังคาบ้านนะครับใต้พื้นบ้านนะครับก็สามารถติดต่อทางทีมงานพวกเราได้นะครับทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดหรือ TikTok ครับแล้วก็ YouTube และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของพวกเราด้วยครับ ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัทคอมบิเนชั่นกรุ๊ปต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ